พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าได้ดำเนินการติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่ปาระเบิดและเผาป้อมจราจรบริเวณแยกพญาไทจำนวน1คนส่วนบริเวณแยกดินแดงได้ควบคุมผู้ต้องหาพร้อมอาวุธปืนซึ่งทั้งสองคดีเป็นเยาวชนส่วนคดีเครือข่ายอาวุธปืนออนไลน์จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน3คนที่มีพฤติกรรมลักลอบประดิษฐ์และจำหน่ายอาวุธปืนเถื่อนไม่มีทะเบียนรวมถึงดัดแปลงสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือปืนจำลองที่สามารถยิงกระสุนจริงได้ซึ่งได้จับกุมและขยายผลตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาในจังหวัดปทุมธานีของเครื่องกระสุนผู้ต้องหายอมรับว่าทำมาแล้ว 5-6 เดือนผลิตได้เดือนละ10 กระบอกโดยมีการติดต่อซื้อขายผ่านทาง Facebook และ LINE โดยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวเพิ่มเติมว่าทางตำรวจมีข้อมูลของผู้ที่ซื้ออาวุธปืนกับผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วพร้อมยืนยันจะดำเนินการขยายผลกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ฝากถึงผู้ปกครองในกลุ่มที่มาร่วมก่อความไม่สงบเป็นห่วงที่เยาวชนนะครับ ในประเด็นเรื่องอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน ก็ผมให้ทางท่านรองนิติธรกับท่านผู้บังคับการเนี่ยได้ไปขยายผลต่อ อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยเฉพาะเพื่อนกันเนี่ยมีประมาณ 120 คนที่อยู่ในกลุ่มนั้น ในกลุ่ม Facebook นี่ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกที
สำหรับอัตราโทษของผู้ที่กระทำผิดฐานมีอาวุธปืนไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก2 ปีถึงตลอดชีวิตส่วนความผิดฐานเป็นผู้ผลิตครอบครองหรือนำเข้าอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนประกอบซ่อมแซมดัดแปลงหรือจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก20 ปีถึงตลอดชีวิตรัชตะ สุขสุภชัยรายงาน